สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา DIY คือเป็น กระเช้าเก็บดินสอนะครับ บนโต๊ะเครื่องเขียนครับ เดี๋ยวเราลองทำดูกันครับ จาก กระป๋องเนี่ยครับผมกระป๋องกาแฟครับผมติดตามกันนะครับครับสวัสดีครับ ติดตามกันครับ
นำกระป๋องนะครับมาเปิดด้วยที่เปิดกระป๋องนะครับผมที่เปิดแบบนี้มันเป็น กดไปแล้วก็หมุนนะครับ มันสามารถเก็บขอบได้ในตัวนะครับผมเนี่ยทำให้งานเรียบร้อยไม่บาดมือนะครับผม เนี่ยครับหมุนรอบเลยนะครับผมใช้งานง่ายครับผม เนี่ยครับทำให้ขอบเรียบครับ สามารถนำกระป๋องมาใช้ประโยชน์กันได้นะครับผมสะดวกรวดเร็วนะครับผมใช้จำนวน4ใบนะครับเนี่ยครับเปิดฝาทำความสะอาดข้างในด้วยนะครับผม นำกระดาษสานะครับ กระดาษสวยงามกระดาษมาตกแต่งปิด ตัวกระป๋องนะครับ วัดขนาดและกว้างคูณยาวนะครับผม เพื่อจะนำมาหุ้มตกแต่งนะครับผม นี่ครับกระดาษเราก็เลือกใช้นะครับ กระดาษสีกระดาษ ต่างๆสวยๆงามๆ ผมใช้เป็นกระดาษสานะครับผมลายธรรมชาติอันนี้ครับผม นี่ครับพอได้ขนาดปุ๊บก็ตัดขนาดนะครับผม เพื่อนำมาห่อหุ้มครับผม การติดผมใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับผมเนี่ยครับผมกาวลาเท็กซ์ห่อ แล้วก็ตามตัวเนี้ยมาห่อเลยครับผม กระดาษสานี่เป็นมีเนื้อหนาหน่อยนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับ ม้วนเป็นโลกลมๆนะครับผมแล้วก็ติดปิดขอบนะครับผมก็ใช้กรรไกรคลิป รอบปากวงกลมนะครับผมเพื่อพับตัวนี้ลงมานะครับผม นี่ครับ นี่ครับพับเก็บด้านในเอากาววนรอบด้านในแล้วก็พับกระดาษเก็บขอบลงไปครับผม นี่ครับ เรียบร้อย1ชิ้นครับ เก็บขอบครับผม เนี่ยครับ เรียบร้อยไปแล้วทำห่อทั้งหมด4ชิ้นนะครับผม เนี่ยครับ ทีนี้ก็นำกาวมาติด4ชิ้นติดกันนะครับผม เนี่ยครับ นำมาติดทั้ง4ชิ้นติดกันนะครับผมเพื่อให้เป็นชุดของเขานะครับผม เนี่ยครับ 4 ชิ้นติดกันติดด้วยกาวลาเท็กซ์ครับ ก็ปล่อยแห้งนะครับผม ทีนี้เสร็จแล้วก็มาติดตกแต่งนะครับผมหาดอกหญ้าดอกไม้มาตกแต่งตัดติด สวยงามนะครับผม นี่ครับ ใช้วัสดุธรรมชาติที่เรามีนะครับผมเนี่ยครับติดตกแต่งเลย นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใช้เชือกครับผม มาตกแต่ง เพิ่มความสวยงามให้แก่ชิ้นงานครับผม นะครับมีอะไรก็ตกแต่งไปก็ดีกว่าทิ้งไปนะครับผมตัวนี้ครับผมเป็นกระป๋องกาแฟเป็นกระป๋องเครื่องดื่มครับผม ที่เราทิ้งกันครับผมนำกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับ เนี่ยครับผูกเชือก ตกแต่งครับผมนี่ครับ นี่ครับ เท่านี้เราก็ได้ชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมไว้ใช้งานกันครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ